เจ้าวานอนลูซ่า แมววานอนสีขาวหิมะที่ถูกปลุกพลังขึ้นมาหวงแหนหน้ากากเจ้าวานอนที่แมวตัวหนึ่งเคยซื้อให้ในงานวัด นี่มันเคยมาเที่ยวประเทศไทยด้วยเหรอเนี่ย มี skill ถึก massive damage ไม่โดนลด damage ไม่โดน surge ไม่โดน warp ไม่โดนสาบตี area ตีไก่ตีเบอร์ฮิมอตเป็นเวลานาน นานเหลือเกิน ตั้งแต่ที่ ID ผมโดนรีไป นี่ก็เกือบจะปีหนึ่งแล้ว นาน นานจริงๆ ในที่สุดผมก็เข้าใกล้จุดเดิมแล้ว อีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น เกมนี้ก็จะจบลงอย่างสมบูรณ์ หรือเปล่านะ กาลิกาลีนุชคนสร้างเกมนี้เขาก็อัปเดตด่านเรื่อยๆเลยอะนุชให้กูจบสักรอบนึงเถอะ แล้วถ้าจะมาอัปเดตด่านอะไรก็ค่อยว่ากันเว้ยสำหรับด่านนี้จะเจอโดโดตีพิษ ซึ่งเป็นปัญหาเว้ยกอริลล่าเนี่ยบอกเลยไม่ใช่ปัญหาเลย โดโดตีพิษตั้งหากล่ะที่น่าปวดหัวเว้ย ต้องรีบจบบ้านมันเว้ย แคนแคนไปโอเค นีโอไปหนึ่งรอบน้องหินมา อันนี้ผมจะมี combo พลังป้องกันเว้ยแมวกระดองไปไม่นะเฮดิสเฮดิสแตกไปเรียบร้อยนะ อุตส่าห์แบบไม่ได้ใส่เจมิตามะมา เพราะว่าเจมิตามะมันแบบแพ้ทางอ่ะ มันโดนตัวพิษเล่นงานก็จบแล้ว ไม่นะ ไม่เฮดิสมาเรียบร้อย แคลลี่ไป knockback มันกลับไปก่อนเร็วๆมันต้องอย่างนั้นดิ knockback มันนิดนึงเร็วๆเร็วๆอย่าให้กอริลล่าตีฟรีเวก้ามานีโอไปหนึ่งรอบนะ เกือบจะแพ้แล้วเชียวแต่ว่าแบบด้วยบุญบารมีที่ผมสร้างไว้ตั้งแต่สมัยจุลศิกนะ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยบ้านยังไม่แตกสลายขาดครอบครัวอบอุ่นกาลิกาลีมึงพูดอะไรของมึงวานุชแกฟังภาษาคนไม่เข้าใจใช่ไหมไปเลยเจ้ากอริลล่าขาว ไปสอนให้กอริลล่าตัวนั้นมันรู้สำนึกไม่นะ บ้านกู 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 เมื่อก่อนชนะไงวะ 43% ยูกิมุระฟาดหนึ่งทีนะเรียบร้อยเคลียร์กอริลล่าไปอย่างไวนะ รอบนี้ใส่ยูกิมุระมา เอ้าแตกไปแล้วเหรอยูกิมุระไม่เป็นไรยูกิมุระ cooldown เร็วไม่ทำไมผมแบบรีบปล่อยยูกิมุระไปล่ะทำไมผมทำตัวแบบนี้ ผมมันช่างเป็นผู้ชายที่ไม่ได้เรื่องเหลวแหลกกระจอก สมควรไปเกิดใหม่ที่ต่างโลก oh my god เฮดิสแม่งแตกไปแล้วนะยูกิมุระฟาดไปหนึ่งที อีกสักทีสวยมาก โดโดใกล้ตายแล้วเว้ยเชื่อมั่นในผมศรัทธาในตัวผมเฮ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 ดิสมาเรียบร้อยนะ โอเค นีโอหนึ่งรอบ เวก้าไป แคนแคนไป ยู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 รอยูกิมุระยูกิมุระนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นยูกิมุระตอนนี้การเงินเหลือ ไม่เป็นไร ใจเย็นๆยูกิมุระจังหวะสวยๆ ฟาดไปอย่างนั้นแหละ ฟาดใส่กอริลล่าหรือเปล่าวะเนี่ยนีโอไปหนึ่งรอบนะ และยูกิมุระก็ตัวแตกไปแล้ว โดโดเรียบร้ ยด่านนี้ตัวแบกจริงๆเลยคือยูกิมูระไม่มีเจ๊กับแคปลี่ก็ชนะได้นี่หว่ากาลิกาลิกาลิบ้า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 น่ะกอริลล่าหวาดเสียวเหลือเกินไม่ต้องหวาดเสียวไปเลยยูกิมูระฟาดไปหนึ่งทีกอริลล่าไม่ตายอีกสักทีเรียบร้อยนะยูกิมูระเนี่ยบอกเลยคือหนึ่งในตัวที่ดีที่สุดของผมเว้ยตัวเนี้ยแม่งโคตรดีการแก้แค้นของเจ้าวานอนสำหรับในด่านนี้เนี่ยจะเจอตัวซอมบี้นะที่เป็นมดระเบิดแรงมากแล้วก็มีกอริลลาโผล่มาก่อนเลยโอเคมดซอมบี้มาแล้วเว้ยส่งพี่หมีโห้งปี๊บปะถ้าพี่หมีได้ตบสักทีหนึ่งนะมดบอกเลยไม่ได้ตีหรอกพี่หมีครับตบเร็วพี่หมีโอเคเป็นไงเรา พี่หมีสายชำระล้างนะตบแค่ทีเดียวเท่านั้นนะซอมบี้ถึงกับไปสวรรค์เลยโอเคใจเย็นๆแล้วก็ส่งกอริลลาขาวมานะบ้านะกอริลลาของผมเนี่ยตัวเล็กกว่าเหรอวะเนี่ยเฮ้ยมดมันมุดดินลงไปแล้วพี่หมีครับเร็วๆครับพี่หมีตบมันเพ่ ใครตบมดตายไปวะนะไม่ใช่พี่หมีตบหรอวะเนี่ยไม่เป็นไรนะในจังหวะนี้บาลอกของผมนั้นตบตัวบาฮิมอสบอกเลย damage เยอะขึ้นกระจุยกระจายซะที่ไหนเล่าแตกไปเรียบร้อยนะแล้วเรียบร้อยนะบานะกอริลลาที่ว่าถึกๆนะยังไม่สามารถสู้บาล็อกได้เลยบาล็อกตัวนี้นี่มันช่าง OP เหลือเกิน damage ทะลุทะลวงกระจายไปหมดแล้วนะแล้วในจังหวะนี้ผมก็ได้ตบบ้านอย่างรวดเร็วนะบ้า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 นะด่านนี้มันจะจบเร็วไปแล้วนะผลึกแพลตินัม2แล้วก็ส่งเฮดิสมาเลยเจอนกคู่ก่อนอย่างนั้นเหรอฮะ ส่งแมวสลามไปแคนแคนไปแล้วก็ฟิชแมนไปกระโดดจกไปหนึ่งทีนะบอกเลยนกคูกถึงก็แตกตายไปดิแมวกระดองมาบาล็อกไปน้องหินไปซูมเข้ามานะปั๊บปั๊บฟิชแมนไปตูมระเบิดมาเรียบร้อยนะรอบนี้จะเจอกอริลลาแล้วก็ตัวลอยหนักมากนะแต่ว่าผมแก้ทางโดยการส่งฟิชแมนมาซึ่งบอกเลยไม่ว่าจะเป็นพุงกอริลลาหรือว่าพุงนกฮูกเนี่ยฟิชแมนของผมเนี่ยบอกเลยจกพุงได้อย่างแน่นอนนะส่งกอริลลาขาวมาเรียบร้อยนะนีโอไปหนึ่งรอบแคนแคนไปฟิชแมนไปบ้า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 นะไม่ไหวหรอวะเนี่ยใครตีเซิร์กวะนกฮูกเบฮิมอสตีเซิร์ก oh my god อาจจะไม่ไหวนะเนี่ยนีโอไปหนึ่งรอบไม่ไหวแน่ๆเลยบาหลอกไปไม่นะไม่นะไอเราก็นึกว่าจัดทีมมาประมาณนี้แล้วจะไหวทรงนี้อาจจะไม่ไหวซะที่ไหนเราให้ ถึงก็เสียงแหบเสียงแหมกันเลยโอ้โห ส่งเฮดิสมาบอกเลยรอบนี้ไหวอย่างแน่นอนนะเพราะว่าได้ส่งเฮดิสรอบที่2เนี่ยบอกเลยตัวตึงๆนะแต่ว่าเฮดิสกระเด้งไปแล้วหนึ่งทีบ้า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 นะต้องรีบเคลียร์นกคูกให้เร็วที่สุดนะเคลียร์นกคูกไม่ได้ไม่เป็นไรเคลียร์กอริลลาก่อนก็แล้วกันนะบาหลอกบ้าเพิ่มไม่นะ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 ฟิชแมนไปไม่ไม่น้องหินมาไปเร็วไปเร็วแมวกระดองไปฟิชแมนไปไม่เงินไม่เหลือไม่ โอ้ my god ไม่รอดแพ้อีกแล้วมาหลอกไปเร็ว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 กว่านี้สตาร์เบอร์สตรีมแล้วคิริโตะคุงโอเคสำหรับในรอบนี้ผมใส่ตัวอันนี้มาด้วยอิซานากิหรือเปล่าว่าจำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวที่ตบแรงนะตบแรงแบบซิงเกิลแล้วก็กลับสวรรค์ไปเรียบร้อยอะไรวะเนี่ยช่างไร้ประโยชน์เหลือเกินแต่ว่า cooldown เร็วอยู่บาล็อกไปเฮดิสมาโอเคบอกเลยรอบนี้มีลุ้นอย่างแน่นอนแล้วก็อิซานากิมานีโอหนึ่งรอบแล้วก็เรียกวิญญาณโจมตีหมับอย่างสวยนะเป็นไงเราโจมตีไป3ทีนะบอกเลยยังเจ็บนะนกคู่แกจะต้องตายเอ๊ะ ทำไมไม่ใส่ชาแมนมาชาแมนมันฟีดนกคูกได้นี่ อีกแล้วอะเรียบร้อยเคลียร์กอริลล่าไปได้ด้วยพลังของอิซานากิชอบลืมชาแมนตลอดเลยแล้วเรียบร้อยนะเคลียร์นกคูกไปได้แล้วชาแมนเป็นตัวที่ผมลืมบ่อยมากๆมากๆมันเป็นตัวที่ดีนะแต่คือก็ชอบลืมอะด้วยบารานุภาพของอิซานากินะทำให้ผมชนะได้ผลึกแพลตินัม3โอ้ยหมูป่าขาวโอเคเคลียร์ไปได้แล้ว คือปัญหาด่านนี้จริงๆเลยคือหมูป่าแม่งตีแรงมากตีแรงแบบจนเฮดิสรับไม่ไหวอะคือตัวอื่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยโดนหมูป่าตียังไงก็ตายเว้ยคือต้องกะจังหวะที่แบบหมูป่าจะมาให้พอดีอะต้องแบบเอาพี่หมีโห้งปี๊บเนี่ยไปเคลียร์ให้พอดีเว้ยไม่งั้นหมูป่าแม่งตบฟรี หมดแล้วเหรอหมูป่าหมดแล้วใช่ไหมยังไม่หมดไปเร็วพี่หมีโห้งปี๊บแคนไป โอเคสวยโดรอนไป ได้อยู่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 ไซเบอร์แคทมารอบนี้น่าจะชนะแล้วชนะดิกาจังหวะดีอยู่ โอเค สวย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 รอหมูป่ามา ถ้าหมูป่าไม่มานะบอกเลยมึงแพ้แน่กูแพ้กูแพ้แล้วกูแพ้แล้ว ไม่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 พี่หมีไปโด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 รอนโอ้โหโดรอนในแม่เยี่ยมโอ้ยบ้านกูจะชนะเอ้ย เอ้ย พี่หมีไปเร็วพี่หมีครับตบมันพี่หมีครับ โอ้ยสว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 ยโอ้ย โอ้ย โดโดโดรอนแมวรถไฟแคนแคน พยายามเน้น2ตัวนี้เว้ย การเงินจะได้แบบดีๆ นีโอไปหนึ่งรอบโดรอน แม่งเอ้ยกระลอกก็กัดเจ็บหมูป่าก็ตีแรงบอสตีป้อม2ทีกูก็แตก เฮ้ยแม่งแต่ละตัวของมึงเนี่ยตีโคตรแรงอุ้ยแค่ตัวกีกี้ก็กัดเจ็บไอ้ แมวปลาหมึกแมวปลาหมึกเนี่ยแหละบล็อก wave ตัวหมูป่าโคตรดีนะอย่าเอามาเลยซุปเปอร์เหมียวอะบางเกินบล็อก wave ไม่อยู่ wave แตกตลอด แล้วกระลอกมึงก็กัดเจ็บจังวะ เอาเข้าไปบ้านกูแตก สวยอยู่สวยอยู่ ปลาหมึกไปวู้ ขนาดแบบกะจังหวะเป๊ะแล้วเชียวเฮ้ยกอริลลาใกล้ตายแล้วเว้ยนิดเดียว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 เท่านั้นกะจังหวะสวยๆนีโอหนึ่งรอบโอเค บาหลอกไปหวดมันแมวสลามไปแคนแคนแมวรถไฟจะไหวหรือเปล่าไม่ไหวแล้วทรงเนี้ยบ้านกู แมวรถไฟสวยทุบอกนีโอไป ทุบพื้นปล่อยแมวรถเป็ดโอ้ my god เฮดิสแตกไปแล้ว ให้มันทุบก่อนโอเค พี่แมวหัวล้านไปใจเย็นๆทุบดิทุบดิทุบแล้วแมวรถไฟแคนแคน แมวสลามอดทนไว้ใจเย็นๆ ทุบพื้นแล้วรถเป็ดหัวล้านบ้านกู โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ